How to ดูเด็ก
เด็ก
อันเนี้ยเห็นปะเด็กขึ้นอ่ะเด็กอีก
เออจริง
มึงกูเดินอย่างนี้ไปข้างนอกไง มึงกล้าปะ
เฮ้ยดีอะเดี๋ยววันนี้กูลองดีกว่า
ทำไมมาสายคะ
อ๋อพอดีว่าฝนตกตอนเช้าค่ะ
อ่าพี่สาวมาส่งหรือเปล่าคือพี่หน่อย
น้องเขาตื่นสายหน่อยนะคะ โทษทีทำไมกูต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยวะ
เออนั่นดิ เราต้องเน้นดูแลจากภายใน กูจะบอกก่อนว่าเวลาแก่นะมันแก่จากไหนบ้าง หน้ามึงจะเหี่ยวลง ตอนเนี้ยฉันอายุแบบสิบแปดแล้วเธอ
น้องจ๊ะไหนเล่า
ไหนเล่าสิ อ่ะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ วันนี้นะคะเราจะมาทำ how to ดูเด็ก
เด็ก
เด็กกับเด็กมาก ๆ หรือเด็กกับเด็กทารก
เด็กแบบสมวัยที่เป็นเด็กละกันอย่าเป็นเด็กทารกเบบีเลย
ดูอ่อนเยาว์
เออดูอ่อนเยาว์เอางี้ ถ้าเกิดว่าคุณดูจนถึงตอนนี้นะคะ อยากให้พิมพ์มาว่าคิดว่าพวกพี่ๆอายุเท่าไหร่กันบ้าง
เชื่อว่าตอนนี้มีคนออกไปแล้วไป
ไง
Google แป๊บอ่ะบอกอายุเขาเลยมึงเท่าไหร่
กูสามสิบเจ็ดแล้ว
มึงบ้าไปแล้วคือ
บ้าป้า
ปัจจุบันพูดกูยังไม่เชื่อ
สามสิบเจ็ดแล้วจริง ๆค่ะ
วันนี้พวกเรามีทริค3สไตล์ของแต่ละคนที่จะทำให้ทุกคนดูเด็กลงได้
โอเค
แต่ยังได้ไม่ต่ำกว่าประมาณห้าปีนะ
ค่ะ
ในส่วน section ของเนะเนี่ย
คะ
จะมาบอกวิธีการทำผมการทำตัวบ้าๆบอๆ เพราะว่ากูเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่fit in กับเด็กสยาม ส่วน FC ที่มาพูดคุยกับกูอะจะสังเกตว่าจะเด็กหมดเลย
เอ อ จะเด็กหมดเลย
อ่าใช่
แต่ดูเลยก่อน พอยิปซีจะมีการล้างเครื่องสำอาง
อ่ะ
แต่งข้างหนึ่งแบบเด็กบั้มหนึ่งแบบเป็นสาวแบบ
แบบปกติ
เอ
ปกติให้ดู
ใช่
ส่วนพี่ปายเนี่ยเขาจะมาคลายตะขาบวิธีที่เขาดูแลตัวเองมาขนาดนี้ดีกว่า
อ
กูยังอยากฟังเลย
อืม
โอเค เริ่มจากพี่เนทดีกว่า
อ่ะมาเริ่มเลย การที่จะเป็นเด็กก่อนอื่นเลยอ่ะ
โอ้ my god ของเยอะมากเวอร์
คือสไตล์การแต่งตัวของมึง ถ้าเกิดมึงสังเกตเด็กอ่ะ เขาจะใส่เสื้อแบบ ninety ต่างๆ Y2K ก็กำลังมา
อ่า Y2K
แต่แน่ๆกางเกงเดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตทรงแบบนี้กัน
อ่า เป็นกางเกงใหญ่ๆหน่อย
เออ มึงก็ใส่กับผ้าใบไปเลย prop ต่างๆ
อ่า
ของมึงก็สำคัญมาก มึงเจอสร้อยปัญญาอ่อนใดๆ อันนี้เห็นปะเด็กขึ้นอ่ะเด็กอีกเด็กสองระดับเด็กแบบแฟชั่นก็ใส่เข้าไปหลายๆอันนะจ๊ะ
เออจริง
เวลาไปตลาดแล้วมึงซื้ออะไรเงี้ยเป็นสีๆเอาไว้เยอะๆได้เลย เพราะว่ามันจะทำให้ดูมีอะไรอ่ะบอกก็ได้คือกู
อ่ะ
34กำลังจะ 35 อีกไม่กี่เดือน เออพวกมึงก็เด็กไปตามกูดิระหว่างฟังกู accessory ต่างๆ
กูก็สนุกเลย
เวลาเจอมึงติดไปเลย Y2K มึงอยากแสกกลางหรือแสกข้าง
เฮ้ยมึงน่ารักมากเลยอ่ะ
แค่นี้มึงก็คือเด็กมึงกูเดินอย่างนี้ไปข้างนอกไง มึงกล้าปะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจออะไรที่มันเป็นสมัยก่อนอย่างลูกปัดแบบเนี้ย
โอ้ยน่ารักที่เขาเมื่อก่อนเขาเอามาร้อยผม
ซื้อมาได้ ถูกเปิดได้
แล้วมันก็เป็นแบบนี้
เอ
แล้วมันก็เอามาหนีบแบบที่กูหนีบแบบนี้
อ ถูกทำแบบพี่ปายนะคะ
นี่ แล้วก็ปิดเข้าไปแค่นี้
แล้วก็ใส่สร้อย Y2K อีก มึงลดอายุเลย จริงปะ
น่ารักอ่ะ คิวอ่ะ
แล้วก็ถอดนาฬิกาโรเล็กนะคะ
เออ choker
เพราะว่าเด็กเขาไม่ใส่กัน แล้วก็พยายามหาแว่น Y2K ต่าง ๆ อันนี้กูซื้อมา
แว่น Y2K แปลว่า แว่นที่เป็นสีสีแบบนี้โค้งๆ
โค้งๆ
ดูใหญ่
อ่ะ
ๆ ใส่แล้วดูเป็น
สวัสดีค่ะ ไปเด็กขึ้นปะ
น่ารั ก นาตาลีแจสกี้เดบบี้บาซู
เอาเอา
จริงๆ มันคือยุคพวกเรานะ
เออ
Y2K อะ
มันคือยุคพวกเรามึง
เฮ้ยมึงน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วยุคพวกเราเป็นยังไงอีก อีชอบทำอย่างนี้นะจ๊ะจำได้ปะไอเนี่ยเอา
คือยุคพวกเราอ่ะมันก็แฟชั่นหลายแบบเนาะนอกจากจะเป็น
เออ
Y2K แบบนี้แล้วนะคะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะบาร์บี้ดังบริตนีย์สเปียร์ดังรองเท้าส้นตึกทาทายังใดๆต่างๆ
อืม เออ
อีกยุคหนึ่งใกล้ๆกันที่พวกเราก็ผ่านมาก็คือยุคโบฮีเมียน
คือฮะ นี่คือยังไง how to 90เหรอ
ทุกคนคะทำผมต่างๆ ง่ายนิดเดียว มึงอยากจับจะแค่จะงอยนี้ก็ได้ มึงอยากปิดไว้ก็ได้ ผมทุกคนอ่ะแทนที่จะปล่อยตรงธรรมดา สามารถมี texture แบบเปียได้เว้ยให้ดู
กูเริ่มรู้สึกแล้ว ไม่ได้รู้สึกเด็กนะ
ว่า
รู้สึกว่าการถักเปียไม่ใช่ทางของกูเฮีย
ไม่เป็นไรละไปเขาเดมอนไปให้ละ
กูได้แล้วนี่ไง
ได้ละไป finish มาต่อไปเนี่ยจะเดมอนทรงง่ายๆ ให้ซักสองทรงพอ
ทรงที่สองที่พี่เนสจะเดมอนคือทรงอะไรครับ
กูจะสอนวิธีก็คือเก็บผมไว้ข้างหนึ่งก่อน ในการแสกกลางตึงอ่ะ จริง ๆ มันยากมากสำหรับบางคน วิธีที่จะให้ง่ายอ่ะก็คือเอาเจลที่มันเป็น wet เลยเว้ย ทรงนี้นะเหมาะกับเวลาที่มึงไม่ได้สระผมเลยหลาย ๆ วันสระอะเราไม่ได้สระเอาจะงอยเด็กลงด้าน
แล้วสามเอาปะ
อ่
ข้าง
โอ้
า
กูชอบพักผมไว้ก่อน พักอย่างเงี้ยรวบไปข้างหนึ่งแล้วเอาอันเนี้ยไปรวมมึง เพราะว่าถ้าเกิดผมใครหนาไปอะเวลารวบอย่างเงี้ยแล้วมันไม่แสกกลางอะกูอยากให้เห็นแสกเว้ย
เออ ระหว่างที่กูมองมึงอ่ะ มึงรู้ไหมว่ากูคิดอะไร อะไรกูจินตนาการว่าถ้าผมสีอย่างเงี้ยว่าอยู่บนหัวกู
คิดอะไร
กูจะต้องทรมานแค่ไหนหรอ
นี่ดูเอาอันนี้นะคะ
ครับ
สวบไปกับอันน
รวบไปพร้อมีกัน
้
เปิดโลกว่ะ
นี่ก็คือมึงจะได้ทรงแบบ slick back นางแบบแบบแสกกลางข้างหน้าเห็นปะ
เฮ้ย เฮ้ยดีอะเดี๋ยววันนี้กูลองดีกว่า
และ trick อีกอันนึงก็คือ ปล่อยเฉยๆ ก็ได้หรือถักเปียมึงก็จะดูเป็นจิจิฮาดีดเป็นนางแบบฝรั่งอ่ะมึง กูไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำยังไงนะ กูเอาเยลนี้เลยใส่เลยเป็นหาง
อาหันข้างให้ดูหน่อยค่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมากเลยอะเฮ้ยกูอยากลองทำอ่ะ
ก็ดูเป็น ninety แบบ อุ๊ยสวัสดีค่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักทำไมต้องอาย
Hi ไอไอจัง
เป็นที่อะไรอยู่ดีก็อาย
ไม่รู้ อันนี้อีกทรงหนึ่งนะคะ
เออแปะเจลใส่กูแล้ว
แป๊บนึงอีกทรงหนึ่งค่ะ มึงไอ้ปายมึงไม่ทำอะไรอย่างงี้ออกจากบ้านบ้างอะ
กูก็อายสามสิบเจ็ดตัวเองเหมือนกันนะจริงๆแล้ว
เหมือนมัดแกะ อ๋อ
อ๋อ
เออ ไปโรงแรม
เฮ้ย อันเนี้ยน่ารัก
ไม่เอาเลยปะ
อันนี้น่ารัก
ไม่ได้อะเด้อ
คือชี้ออกมาอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ ที่อย่างนี้ปายมึงไปดูกูจะแปะรูปให้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่เห็นปะดาราเขาทำกัน
อ๋อ
ดาราไหนวะ
ดาราก็ทำกัน
แล้วมึงไม่ใช่ดาราเหรอวะไป มึงไม่ใช่ดาราจริง
ดาราฮอลลีวูดฮิลลารีดัฟอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแล้วนี่ดาวโคตรเก่าเลยไอ้เหี้ยไม่ไม่
โอ้ยไปน่ารักมากเลยอะ
ไม่ต้องมีอันอื่นแล้วไหม
อ่ะต่อ
ไม่ กดไม่ต้องทำที่อะไรค่ะกูว่าได้นะ
ถ้าใครคิดว่าน่ารักคอมเมนต์มานะคะ
part ของพี่ยิปนะคะ คือเคล็ดลับที่ทำให้ดูเด็กแต่งหน้าเราจะลบหน้าข้างหนึ่งนะคะ มันจะได้เห็นชัดๆเนาะว่ามันต่างจากลุคที่เราแต่งปกติอย่างไรนะคะ มันมาละ ลบหน้าก่อนครึ่งเดียว คืออันนี้คือแบบ everyday look ที่แต่ง แต่ถ้าวันไหนถ้าอยากจะดูเด็กก็เดี๋ยวจะแต่งแบบด้านขวา อ่ะตอนนี้นะคะก็จะเห็นเลยว่าด้านนี้คือไข่ก่อนคือเป็นเด็กไปแล้ว เริ่มจากอันแรกเลยก็คือคิ้วนะคะ ฝั่งนี้ให้สังเกตใกล้ๆก็คือ คิ้วมันจะเป็นสีเข้มนะคะ แล้วก็เป็นโครงแบบ
มองไม่เห็นอะ
ชัด ทริคแห่งการเป็นเด็กก็คือสติก็ต้องปัญญาอ่อนด้วยนะคะ
Every day you will feel like kids จะไปต่อไหมเนี่ยวันเนี้ยอีเทปเนี้ย
เมื่อกี้พูดถึงไหนวะ
คิ้วคิ้ว
คิ้ว
คิ้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากได้ความอ่อนเยาว์นะคะ เราจะใช้สีน้ำตาล แล้วก็เป็นฝุ่นเท่านั้น
อ่อน
และเราจะไม่โก่งคิ้วขึ้น เราจะพยายามปรับคิ้วที่มันมีความโค้งของเราให้เป็นทรงตรงนะคะ
เส้นตรง
ดีจังเดี๋ยวเราไปต่อแล้วยิบก็หน้าไม่เหมือนกันสองด้าน
มึงมึงหยิบมาดิมึงไอหยิบเติมสีอะไรรู้ปะใช้สีขาวสุดด้วยกูแบบ
สี ขาวสุด
ขึ้นเหรอ ขึ้นสีเหรอนะ
อย่ายุ่งกับผลิตภัณฑ์กู
โอเคโอเคโอเค
ใช้สีอ่อนกับสีกลาง แล้วก็เป็นฝุ่นๆ เป็นฟุ้งๆ นะคะแค่นี้พอ
เออ
ก็คืออันหนึงจะเป็นเบา
เข้ม เออ อันนึงจะเป็นอืม
อันหนึงเป็นเข้ม อันนี้เห็นชัดเนาะ ต่อไปไปที่ eye shadow ฝั่งนี้เห็นเลยนะคะว่าเราไล่เป็นโทนสีน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลเข้มและ matte คือถ้าวันไหนอยากจะเป็นเด็กขึ้นมา ให้พุ่งตัวไปที่เจ้า glitter ต่างๆลงสีเดียว
ลงสีเดียวเหมือนเด็กอะเด็กไม่มี skill
ก็จะเป็นสี
หน่อย
glitter อันนี้นะคะแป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 ะเนี่ยเด็กก็จะเป็นแบบ
เออ แค่นี้
มึงไม่คิดอะไรเลยอะ
ไม่เพราะว่ามันแต่งหน้าน้อยด้วยมันก็เลยทำให้เราดูเด็กลงไง
ใช่ แล้วก็ทาไปให้มันทั่วๆตา ให้มันมีอุ้ยไล่ยิบไล่ยับเนี่ยก็คือแค่นี้อ่ะเทียบตาตาฝั่งเด็ก
พี่เนยชอบใช้สีอะไรชมพูปะ อ่า
สวัสดีเด็ก
ตาฝั่งโต
ไปกันต่อนะคะที่อายไลเนอร์แทนที่เราจะกรีดแบบคมๆเนาะเราจะใช้เป็นดินสอสีน้ำตาลนะคะเพื่อความละมุนแล้วก็จะไม่ได้ลากตาออกไปยาว
กรีดขึ้นตาเลยอะไรหรอ
จะกรีดเป็น in line โค้งตามตานะ
อ๋อ เอาแค่กลางตาถึงหางตา
เล็กๆเบา
พอพอ
เดีย
ก็คือไม่มีการขูดจมูกกูกูรู้สึกเหนื่อยแล้วไม่ได้ลาก cat eye เลยทำเป็น inliner โค้งโค้งมึงอย่าทำเป็นเล่นไป
ลาด dog eye แทน
มันมีวิธีการแต่งตาแบบ
dog eye เหรอ
puppy eye
โอ้
ตาลูกหมาน้อย แทนที่จะเป็นลูกแมว เขาจะลากลงให้ดูเป็น
นี่ตาใต้
ๆ เหมือนที่พี่เนชอบทำไง
ตกตกๆแบบที่เนชอบตกตกๆมันดูตา
น่า
มัน
ยิ้ม
สงสารอ่ะ
ก็ไม่มันก็ดูไม่เซ็กซี่ไง
ขอ A4 เบิกตัว A4 ปิด ด้านนี้
อ้าฮัลโหลน้อง
กับด้านนี้
ฮัลโหลป้ายิป
Hey hello madam Hey
มันก็จะคนละแบบ ไปต่อที่ปัดแก้มก็จะต้องเป็นสีโทน ชมพู นี่คือชมพูของเราแล้วนะคะ
ชมพูที่มองไม่เห็น
คือส่วนใหญ่อะเขาจะปัดให้มันเด็กมันจะเป็นตรงนี้กับตรงหน้าแก้ม ด้านนี้เราปัดเป็นสามเหลี่ยมเฉียงไปตาม cheekbone เพื่อให้หน้ามันเป็นแบบนี้
ชี
แต่อันเนี้ยเราจะเป็นแบบตุ้มมุตุ้มนี้เราจะกลม
ขึ้น
ต้องยิ้มกันด้วยเหรอยิ้มแล้วนะ
ๆใช่เพื่อให้แบบ เนี่ยแล้วมันมีแก้มขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ย น่ารักอ่ะรู้เรื่องมากเลย
เอ อ น่ารัก
เน้นตรงกลางแล้วก็เพิ่มไฮไลท์ไปนิดนึงไฮไลท์ใช้ช่องเงินชมพู
ต้องปากกลางเงาะ ช่องนนทรี
ไฮไลท์ก็
อ่าปัดตรงหน้
อ๋อ
ปัดปัดๆไป
า
จะเห็นว่าเราอ่ะจะไม่ยุ่งไปถึงตรงนี้เลยนะคะเราจะอยู่ตรง
ตรงนู้นเลยไม่ได้เน้น
อืม
สุดท้ายแล้วก็คือไปที่ลิป อันนี้นะคะจะเป็นโทนส้มติดน้ำตาลเนาะแต่อันเนี้ยเวลาเราเป็นเด็กเราก็คงจะวนเวียนอยู่ที่สีชมพู ซึ่งเราก็จะเอาสีทำอะไรอ๋ออีกระดาษมาอีกแล้ว
เบิกกระดาษ
ชมพูสดๆนะคะ ที่เราเคยทาแตะลงไป
ทานิดนิดทาเลือเลือ
ไม่ได้เป๊ะเป๊ะเส้นคมกริบกริบ
ปากเธอดีอ่ะจริง
เสร็จปุ๊บเด็กเขาชอบมีการทา
กรอ ส
ลิปกลอสเนาะตอนเราเด็กเราก็จะทาลิปกลอสอุทัยทิพย์ใดๆว่าไป
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออ
เอ
ฉลาดมากเลยอะไรทาครึ่งเดียวอ่ะ
อ่ะโอเค ตอนนี้หน้าพีบนะคะ ครึ่งนี้ก็จะดูเหมือนเด็ก 18 หลังจากที่มีกิฟด้วย มีหน้าด้วย
อ๋อ มันมาแล้วมันมาถักเปียกูแล้วไม่น่าติดขนตาเลยติดขนตาแล้วมันดูโตเนาะ
มาแล้ว อีกข้างนี้
เนอะ
งั้นเดี๋ยวไปเอาขนตาออกก่อนแล้วกลับมา
ข้างหนึ่งเนอะ
เฮ้ยสมมุติละกัน สมมุติว่าไม่มีขนตา มึงและอีกอย่างนะเว้ย การที่มึงจะดูเด็กอ่ะ คือมึงต้องยิ้มเยอะๆ
ถูก
แล้วก็ร่าเริงสดใสในมึงมันทำให้มึงดูเด็ก
จริงๆคิ้วอะต้องตรงได้กว่านี้นะ
แต่ว่ามันเป็นกล้ามเนื้อนะคะ คิ้วตรง
เออ
เพราะว่าฉีดโบท็อกซ์
ด้านนี้ก็คือด้านที่แต่งน้อยนะคะแล้วก็
หนู หนูยิบ
เล่นละครเล่นสามสองหนึ่งสวัสดีค่ะ
ฮะ สวัสดีค่ะ
ทำไมมาสายคะ
อ๋อพอดีว่าฝนตกตอนเช้าค่ะ
อ่า พี่สาวมาส่งหรือเปล่าคือพี่หน่อย
น้องเขาตื่นสายหน่อยนะคะ โทษทีทำไมกูต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยวะ
เออ นั่นดิ
ไปประมาณนี้สำหรับทริคการแต่งหน้า
โอเคค่ะ ต่อไปตาปายค่ะ
สำหรับพี่ปายนะคะ หลังจากที่เราเอชแล้วเนี่ยนะคะ นอกจากทรงผมเราอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะเป็นทรงเนะไม่ได้ แต่งหน้าเราก็ไม่ช่วยนะคะ เราต้องเน้นดูแลจากภายใน อย่างของกู เช่น
อ๋อเออ
มึงมันเลวเนาะ กูแนะนำสำหรับคนที่อายุมากแล้ว สิ่งหนึ่งคือความหย่อนคล้อยมันจะเยอะขึ้น กูจะเป็นคนเน้นในเรื่องของครีมบำรุงต่างๆ มึงจำเอาไว้คำที่มึงควรเลือกซื้อคือคำว่า hyaluronic acid
อ่ะไฮยา
ไฮยาเติมน้ำให้ผิว ต่อมา B3 วิตามิน E วิตามิน C พวก
บีสามช่วยอะไร
พวกนี้มันจะช่วยเติมความชุ่มชื้นหมดเลย เหตุผลเพราะว่ายิ่งแก่เนี่ยคอลลาเจนในผิวมันเริ่มน้อย
แห้ง
ผิวมันเริ่มแห้งลงดังนั้นเซรั่มต่างๆ
อืม
มึงเลือกเลยอะไรก็ตามที่เป็น skin barrier มึงต้องบำรุงนอกจากนี้โปรไบโอติกต้องกิน
ค่ะ
เพราะว่ามันจะช่วยให้มึงเหมือนขับถ่ายได้ดี แล้วมันจะไม่ส่งผลต่อผิว
โปรไบโอติกต้องกินแล้ว
อืม
ถูกต้อง
ถ้าจะกินต้องกินคอสนูทีไฟ
โนเทอร์ไฟต่อเลย
ต่อ
วิตามินที่ควรจะกินคือวิตามิน B มึงต้องกิน B
ระบบประสาทเนี่ยนะ
ใช่มึง เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะมันแก่มันเอจทั้งหมดไง มันไม่ได้เอจแค่จริง ๆหน้า
จริง
มันเอจไปถึงคอ
มินบีดีมาก
หรืออะไรก็ตามวิตามิน B ทำให้มึงตื่นตัว
อืม
เหมือนการทำงานของหลอดเลือดหัวใจ
อืม
พวกนี้มันจะดีวิตามิน
อืม
C ต่างๆ วิตามิน E ต่างๆ ก็ต้องกิน แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะกินวิตามินเยอะมากเนี่ย มึงต้องไปตรวจผลของวิตามินก่อนในร่างกาย ว่าขาดหรือไม่ขาดอะไร drip สำคัญมากในวันที่มึงเอจขึ้น เพราะ drip เนี่ยมันจะเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงทันทีแบบอะไรก็ตามที่อยากจะ
อืม
bling อยากจะ bright อีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดว่ามึงทำเหี้ยอะไรแล้วมันไม่ได้แล้ว กูแนะนำเลยว่ามึงต้องพบแพทย์
แค่เลยเหรอ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะผิวเราดีแค่ไหนก็ตามแต่มันจะมีจุดที่ยังไงก็ตามมันฟ้องว่ามึงแก่
ไม่แต่ว่าช่วงเนี้ยมึงออร่าจริงๆ แล้วมึงก็เริ่มมีออร่าเจ้าสาวอะไรก็ไม่รู้ที่ทุกคนคอมเมนต์แล้ว
กูมีอ่ะกูกูกินวิตามินด้วยเวลากูออกแดด กูจะบอกก่อนว่าเวลาแก่นะมันแก่จากไหนบ้าง หน้ามึงจะเหี่ยวลง จากที่มึงมีแก้มตอบ มันจะตอบลงไปอีก เพราะแรงโน้มถ่วงไม่พอ เพราะคอลลาเจนในผิวมันจะน้อย ทุกอย่างจะตกร่องแก้มจะตก จากปกติตอนเด็กอ่ะมันเต็มมึงขมับมึงจะตกแล้วพอ
ขมับจะเล็กลง
พอขมับตกปุ๊บอีดอกดูเอจทันที พอขมับหายตรงนี้จะเริ่มชัด
อ๋
โดกชาร์จอ๋อ
เด็กอ่ะ มันจะมี baby fat
อ
เพราะฉะนั้นคือมึงต้องกลับไปดูว่าเฮ้ย
เล็กเล็กขมับมึงตรงนะ
มึงตกไหม ล่องตาใต้ตามึงตกหรือเปล่า
ขมับขมับ
วิธีที่ช่วยได้ก็คือการไปพบแพทย์ฟิลเลอร์ คู่กับโบท็อกใด ๆ ช่วยได้ อีกอย่างหนึ่งคือปัจจุบันมีเทคนิคที่หลายคนไม่รู้คือการฟิลเลอร์ที่มือ
ฮะ
ฮะ
มึงเพราะว่ามืออะเป็นจุดที่มึงบ่งบอกได้เลยว่ามึงแก่มันเป็นจุดที่ศัลยกรรมไม่ได้อะมึงเข้าใจป่ะ
เฮ้ยจริง กูว่ามือกูอะยังอ่อนวัยอยู่
มือกูอะเห็นชัดเลยว่าด้านเนี้ยโดนแดด ด้านเนี้ยดูแก่กว่าด้านเนี้ยแนะนำว่าควรจะมีโอกาสพบแพทย์บ้างในบางครั้ง
อ่ะแล้ววันนี้นะคะ เราจะพาไปดูแพทย์ฟิลเลอร์ที่เนกบปายลองแล้ว ใต้ตาที่ดีที่สุดเอาจริง ๆ คือตากูอะตั้งแต่นี่เป็นไง มั่นใจแบบดึงจอจากทุกคนมาเลยแล้วเมื่อก่อนสาบานกูมีขีดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ตอนนี้ขีดใต้ตากูหายแล้ว
ถูก ใต้ตากู ไม่มีเช่นกัน
เฮ้ยแต่อันเนี้ยพูดตามตรงมึงสองคนน่ะตั้งแต่มึงเติมที่นั่นใช่ปะมึงกลายเป็นดูไม่โทรมไม่เหนื่อยอีกเลยอะถึงแม้ตอนมันไม่แต่งหน้า
อืม จริง
เพราะว่ามันเหมือนร่องตรงนี้มันไม่มีเลยคือมันเต็มมากแล้วมันเหมือนคนตาดูเด็กลงแล้วก็ดูสดใสตลอดเวลา
มันเต็มมันชัด เพราะว่าเด็กๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยมี
จนมึงพูดว่าอะไร
อยากเติมบ้าง
มาวันนี้ไปลองดูอีกรอบแล้วแล้วแต่มึงว่ามึงกลัวไม่กลัว
เออเดี๋ยวไปดูอีกรอบ แต่วันนี้กูจะฉีดขมับ
กูด้วย ไปค่ะ วันนี้นะคะ คุณออนก็อยากมาด้วย
ไม่ได้มาค่าพวกเรา
พอรู้ว่าเราจะมาหาคุณหมอเพชรสุดแสนจะปัง
สุดหล่อ
โดยมี The Driver คนสวย ฮัลโหล
วันนี้เราจะมาดูว่าเธอเติมฟิลเลอร์ เพราะว่าตอนนี้หน้าเรามันยังแน่นอยู่อะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยก็พูดแบบนี้แต่ออกมาแบบแน่นเลย สวัสดีค่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะคุณหมอเอาไม่ใช่
เราจะมาทำหน้าเด็ก แต่ผู้จัดการเราหน้าแก่ขนาดเนี้ยได้ยังไง
เอ้ย
แฟชั่นมาคลินิกเพื่อจะมาทำหน้าเด็ก โอ้ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
เอาใหม่ขอการย่อหน่อยอะจะอะจะกลับมาสู่ที่เดิมนะคะ ที่ที่คุณตา
ในรีวิวรีวิวพระชีวิตติดรีวิวกับเนตายนะคะ
เป็ดรีวิว
ถ้าใครอยากดูรายละเอียดกดเข้าลิงก์นี้เลยนี่
เออ ตอนนี้เราก็อยู่กับหมอเพชรแล้ว แนะนำก่อนว่าเรากับเนะเคยมาแล้ว
หมอว่าคือผู้หญิงเราอะตรงไหนที่จะเป็น
เวลาแก่มันเปลี่ยน
จุดที่น่าเปลี่ยน
อายุมากขึ้นระดับแรกนะครับโดยผู้หญิงที่จะเจอคือหน้าแก้มที่ทรุดลง แล้วพอหน้าแก้มมันทรุดลงน้อยลงใต้ตาก็จะลึกตาม
แล้วไอ้ร่องน้ำหมากมันมาจากอะไรอะ
เช่นกันครับพอมันทรุดมามันจะกลายเป็นเนื้อคล้อยลงมาเรื่อย
นี่ไง
อ๋อ
ๆ ยกตัวอย่าง
ตาก็ยกตัวอย่าง
ว่าแล้วตัวอย่าง
มาให้ยกตัวอย่างนะเธอ
สดๆเลย พอใบหน้ามันแบนลงหน้ามันจะคล้อยลงมาอย่างนี้ ลักษณะของแก้มมันจะสไลด์ลงมาทำให้เกิดร่องแก้มมากขึ้น ลักษณะใบหน้าจะสไลด์ลงมาอีกก็จะทำให้บริเวณร่องน้ำหมากมากขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
การฉีดฟิลเลอร์เพื่อยกหน้าก็จะฉีดเพื่อทำให้ลักษณะใบหน้ากลับมาคล้ายๆเดิม
เฮ้ ย
อ่ะอย่างนี้ในในส่วนของขมับก็ยังดีอยู่ครับยกขมับก็ค่อนข้างตรงอยู่ครับผม
ว่าปากอะไรเงี้ยดิ เอาดี
แล้วตาล่ะใต้ตา
ใต้ตาก็จะมีความลึกอยู่ระดับหนึ่งเห็นไหมครับ สังเกตได้ว่าในบริเวณแก้มตรงนี้จะมีขีดลงมา ซึ่งเป็นลักษณะของบริเวณหน้าแก้มนั้นแบนลง มันเป็นที่เรียกว่าเส้นเอ็น
ถ้าจะยกมันต้องยกตรงไหนคะ
ก็สามารถฉีดฟิลเลอร์บริเวณหน้าแก้มตรงนี้ครับเพื่อยกใบหน้าขึ้นได้ แล้วก็สามารถ
โอ้โอ้ยสวยเลยอะ
อุ้ยสวยเลยอะมามา หนูบ้างดูดิ
ก็บริเวณหน้าแก้มก็เช่นกันครับ
จะดูไม่ใหญ่ค่ะปะ
ถ้าสมมติจะเติมให้หน้าใหญ่มันต้องเติมด้านข้างครับ โดยส่วนมากดัง
อ๋อเหรอ
อ๋อแต่อันนี้มันเติมด้านหน้า
นั้นเราจะเติมด้านหน้า
อันนี้เติมให้น่ารัก อันนี้เติมให้หน้าใหญ่
ใช่ ใช่ครับ
อ่า
อะเคยของปลายบ้าง
เดี๋ยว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 แป๊บนึงเร็วกำหมับอะ
กระหม่ำ
หุบยัง
ขมับไม่ค่อยหุบครับ คือเรายังไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้น
เขาจะแต่งงานแล้วมันต้องเติมตรงไหนอีกไหมคะ ถ้ามองจากตรงนี้
ก็คล้ายๆกันครับ ตรงบริเวณหน้าแก้มนิดหนึ่งให้ใบหน้าดูคิกขุขึ้น
ฟิออล่าคลินิกนะคะ เขาได้รับรางวัลเยอะมากนะคะ จากหลายแบรนด์หนังสือที่เป็นชั้นนำของไทยนี่
ใช่ ทั้ง L ก็สุดสัปดาห์
สุดสัปดาห์แล้วก็พราวด้วยนะคะ
มึงรู้ได้ไงอ่ะ เพราะว่ากูอ่านมา
ที่สำคัญหลายคนชอบถามว่าพี่คะมหาชัยไกลจัง ตอนนี้เขามีสาขาใหม่นะจ๊ะ
ที่กันละประพฤกษ์
กันละประพฤกษ์เดี๋ยวไปทำกันดีกว่า
ไปกินหน้ากินหน้า
หมายว่าฝั่งนี้ตรงข้างหน้าเต็มกว่า
ค่ะ
ฝั่งนี้พอกลับมานั้นน่าจะยังดูแหว่งอยู่บางส่วน
อ๋อ แต่ตรงเนี้ยคือหายเยอะเลยเข้าไปแบบ
ด้านเนี้ยมันหายไป ด้านนี้มันยังเป็นตรงๆ
เข้าไปเยอะ
มีเติมชั้นลึกกับเติมชั้นกลางด้วยเว้ย ความรู้แน่น
หนูมีตรงนี้ยังตรงนี้อะ
เดี๋ยวเราเติมหน้าแก้มตัวนี้จะหายไปด้วย
มันจะช่วย
ๆ มันจะยกกันไปใหญ่ละ
อะไรจะหายนะ ที่นี่เขาจะมีเทคนิคสั่น
คืออะไรอ่ะ
มึงก็จะสั่นที่อื่น มึงก็จะ distract ไป มึงจะไม่เจ็บตอนที่มึงฉีดยาชา
อ๋อ
ตรงนี้ไปรู้สึกมันตึง ไหมครับ
Restylane Skin Booster กับ Restylane Volume หมอคะ หมอใช้สามแบบเลยเหรอ
ตอนแรกครับกะว่าจะเติมในส่วนชั้นลึกก็เลยจะใช้ตัว
ครับ
r e s l a n Volume นะครับอันนี้จะเป็นเติม
ครับ
volume ได้ดี แต่ว่าพอสังเกตดูแล้วขมับที่ใช้ตัวนี้เติมเนี่ยค่อนข้างเต็ม แต่ว่าส่วนที่ไม่เต็มก็คือบริเวณด้านหลังดังนั้นต้องเติมบริเวณชั้นกลางต้องใช้ตัว r e s l a n Skin Booster Vital ครับมันจะเหมาะสมกว่า
อ๋อก็คือโมเลกุลต่างกัน
ตัวนี้จะโมเลกุลใหญ่มากครับแต่ว่าตัวนี้จะโมเลกุลเล็กลงมาแล้วก็เกลี่ยได้เนียนกว่า
อืม เหรอ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไรเลยเฮ้ยขึ้นมาแล้วจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่ ขึ้นมาแล้วจริงๆ
เจ็บปะ
ไม่เลยสักนิด
เธอเขาแบบเธอเต็มแล้ว
เต็มปะ
เอายังไงมึงจะไปหน้าแก้มต่อไหม
กัดฟันนะจ๊ะ
กูเหรอไปอยู่แล้ว
กัดฟัน ขออีกนิดนึงครับ
สุดอยู่แล้ว
Fire is everywhere
ยิ่งกับหมอเพชรกูก็สบายใจเลย
เฮ้ย เธอเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเธอ ตอนเนี้ยฉันอายุแบบสิบแปดแล้วเธอ
น้องจ๊ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูพี่เล็กดีกว่า
กูไม่อยากฟังมันร้องแล้วอะมันร้องเพลงอีกแน่อะหมอคะคราวที่แล้วเนะมันร้องเพลงไหมคะ
มันไม่
ร้องเพลงฉีดไปด้วยร้องเพลงไปด้วยครับ
กูว่าละไฟตอนแรกห้องมันก็เงียบๆใช่ปะกูก็งงทำไมอยู่ดีแม่งมีเพลงวะ
อืม นั่นดิ
แม่งเปิดเอ๊ะตบมือแล้วเพลิดเพลินกับเสียงเพลงไง
เขาตบมือทำไมอ่ะ
แล้วไม่ใช่อะไรนะ หมอแค่เอามือกดไว้ยังไม่ได้ฉีดเหี้ยอะไรเลยมึง จิก จิกแน่น จิกแน่น อืมมันต้องขนาดนั้นเลย
หายเสร็จแล้วว่าฉันมีแก้มส้มคือ
เสร็จแล้วเหมือนกัน พูดดูเด็กลงเลยว่ะ ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ คะ
How old are you
ปลายยี่สิบเมื่อกี้มึงอะเท่าไหร่
จริงสองขวบสมอง วันนี้ขอบคุณนะคะหมอ
คุณหมอเพชรนะคะ
เข้ามาด้วยกันแล
คุณหมอ้เข้ามาหน่อย
ว จริง ๆ หมออะเป็นคนเก่งมาก ๆ อยู่แล้วนะ ข้างหลังไม่ต้องมีคำว่าฟิโอราแบบนี้ก็ได้นะ
อืม ถ้าเกิดว่าใครอยากดูเด็กลงนะคะ ก็ลองมาเติมฟิลเลอร์แบบพวกเราได้นะคะ หรือว่าจะใช้วิธีนะคะ แต่งตัวหรือว่าทำผมแบบพี่เนก็ได้นะคะ
มีโปร มีโปรไหมที่นี่
ตอนนี้มีโปรครับฟิลเลอร์1 cc 11,900 เท่านั้นครับ
ว้า
เนาะ
วแต่บอกว่าเมื่อกี้นะคะ แก้มส้มพี่ปายใช้ไปแค่ 0.7 เท่านั้นเองนะคะ ยังไม่ถึง1ซีซีเลย
แล้วถ้าเหลือทำไงอะหมอ
ถ้าเหลือก็ทิ้งดีกว่าครับมันนำมาใช้
อ๋อ
แบบหรือว่าเอาไปเติมส่วนอื่นได้ไหม
ก็สามารถนำฟิลเลอร์นั้นไปประยุกต์ใส่หน้าอื่นได้
อ่าแต่ว่าถ้ามาใช้สองคนที่นี่เขาไม่ทำนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเข็มเข้าหน้าใครแล้วไม่เข้าคนอื่นแล้วครับ
เอ๊ะ
ไง
ดี
บาย
อีกอย่างหนึ่งที่มึงรู้ไหมว่ามึงจะคิดไม่ถึงเลยคือท่านอนเว้ย ฮะ เวลามึงนอนตะแคงอะคอลลาเจนมันน้อยลง มึงสังเกตป่ะว่าตอนเด็กๆ เวลาเรานอน แล้วเราตื่นมาเป็นรอยพับอะแป๊บเดียวมันก็หายละ ปัจจุบันมันนานขึ้นนะเว้ย แนะนำถ้าใครเปลี่ยนได้ลองฝึกนอนหงาย
กูว่าที่เนมันดูเด็กอะเพราะว่ามันเป็นคน positive แล้วก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะทุกวัน
ด้วย แล้วก็สมองที่เป็นไม่ปกติจริง